วันนี้เรามากินข้าวเช้ากันที่ร้านหม้อใหญ่รั่วนะคะ
นี่ข้าวเช้านะ แต่บรรยากาศดูมืดจัง เป็นร้านหม้อใหญ่รั่ว มากินอาหารเช้าแบบพ่อมดกัน
I don't know why we have it, but we do. But it's also the most popular, so I don't really think he's gonna be getting it back. This call shall let us know if Dom finally lost or if he won another race.
เครื่องเล่นแรกของวันนี้ครับ Fast and Furious เป็นยังไงบ้างเบฟ
ก็ดีนะ
ก็ดี ก็เป็นเหมือนคิงคองนั่งรถเป็นคล้ายๆรถบรรทุก แล้วก็ขับเข้าไป แต่ว่ามันเป็นการขับแบบว่า visual คือรอบๆตัวเราเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เหมือนเราวิ่ง แต่โปรเจคเตอร์มันวิ่ง ทำให้รถรู้สึกเหมือนเร็ว เฮ้ยป่านประทับใจกับระบบอันนี้นะ คือมันหลอกเราว่ารถมันเหมือนวิ่งไปเร็วเร็วมากจริงๆอ่ะ แต่ที่ทางทางที่รถอยู่กับที่ กลายเป็นว่าสายตาเราอ่ะแม่งส่งผลกับความรู้สึกเยอะ แล้วมันก็มีฉากมีน้ำมีอะไรครับ ที่ประทับใจก็คือตัวละครเนี่ยเขาก็มาเล่นเรื่องใหม่ให้เราเลย นึกออกปะก็ตามแบบฉบับ The Fast คือความอลังการวายป่วงขับรถบนทางด่วน ยิงกันรถถล่มเอ่อกระโดดเกาะเฮลิคอปเตอร์ ก็ถือว่าลงทุนนะ แล้วก็ใช้ตัวละครจริงๆเลยก็วินดีเซล เดอะร็อกอะไรอย่างเงี้ย
Sustained attack. They appear to be after the Allspark plant.
Transformer เป็นอีกเครื่องหนึ่งเกี่ยวกับนั่งรถแล้วก็ไปตามห้องต่างๆดูหนัง แต่ก็เป็นแบบรถโยกได้ แต่ว่าเราเป็นเหมือน Transformer บทบาทเป็นอย่างนั้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถบ้าง เปลี่ยนเป็นยนต์บ้าง แล้วก็ต่อสู้ แต่จำไม่ได้จริงๆนะ เคยเล่นครั้งหนึ่งครับที่สิงคโปร์อ่ะ ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องเดียวกันไหม แต่ก็ยังสนุกอยู่ดี
Yo, Brian, that was an awesome solo.
เพราะจังเลยอ่ะ
For the guys. Oh, the guys win right now. That's it, you guys.
เขาร้องแบบไม่มีดนตรีด้วย เป็นอะคาเปลล่า คนข้างหลังก็ดุมดอมดอมดุมดุมดอมดอมให้นี่ทำดิ
ตุ้มตามตามตามตุ้ม
กลัวไหม <laughs> The Mummy ครับ ก็เป็นหนึ่งรถไฟเหาะแต่ว่าอยู่ในร่ม แล้วก็มืดมืด เนื้อเรื่องก็เป็นใน The Mummy แหละ มันแบบว่ามันเหมือนที่เราเล่นที่สิงคโปร์ปะคล้ายๆ
มองอะไรหลับตาตลอดเลย
สนุก แล้วตอนนี้เจ็บคอมาก เพราะว่าแหกปาก
Oh dear. Best get back to your seats now. I'll try and round up these little runaways. Dementors on the tree.
กลัวเปล่า
ไม่อยากเรียนหรอก
มาเล่นเครื่องเล่นแฮกริดครับ แต่ต้องรอต่อคิวประมาณ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง อ่ะ รอไป แฮกริดกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของเขาแนตตี้นั่งพ่วงข้าง ต่างขี่มอเตอร์ไซค์ รอเท่าไหร่นะ
แปดสิบนาที
แปดสิบนาที คุ้มค่าการรอคอยนะครับ มันมันก็เป็นที่นั่งอ่าเริ่มแรกอะที่นั่งมันก็ประหลาดแล้ว เพราะว่า มันไม่ได้เหมือนนั่งรถไฟเหาะ มันเหมือนนั่งมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ แล้วก็มีแฮนด์จับ แต่ก็ล็อก safety ใช่ป่ะ มันเลยก็เลยได้มุมมองที่ประหลาด แล้วก็ sound effect มันก็ดี มันเหมือนมีเสียงมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย แล้วก็การออกแบบ จุดโค้งจุดอะไรอย่างเงี้ย มันแปลกใหม่ มีเกลียวมีอะไร แล้วมันก็จะมีจังหวะที่เร่งความเร็วเกินปกติ อารมณ์มันก็เลยเหมือนมอไซค์ที่บิดกระชากอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วยิ่ง เดี๋ยวมันก็จะ spoil เกินไปเนอะแต่มันจะมีลูกเล่น เช่นดึงลงหรือว่าหยุดถอยหลังกลับ อะไรแบบนี้สนุกมาก คุ้มค่าครับ คุ้มค่า เป็นเป็นเครื่องเล่นที่ไม่สามารถใช้บัตร Express ได้ เพราะว่ามันใหม่ด้วยแล้วมันก็สนุก popular มาก น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง ที่พวกยูทูบเบอร์หรือนักรีวิวเวอร์เขาจะจัดให้เป็นเครื่องเล่นที่เจ๋งที่สุดใน Universal Orlando Florida ครับ ซึ่งป่านเห็นด้วย ไปเล่นแฮกริดสนุกไหม
ก็ดีกลัวมากเลยตื่นเต้น
ใจเต้นตุบๆเลยใช่ไหม
หลับตาตลอดทางเลยอ่ะ
เราอยู่ใน Universal วันที่สองครับ ตอนนี้ก็จะสามโมงแล้ว ก็เก็บครบที่ต้องการแล้วครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ก็ยังเป็นจุดที่เราชอบอยู่เสมอ
เราจะกลับมาเล่นอีกรอบ
เฮ้น่ารักเออเราจะกลับมาเล่นม้าหมุนอีกรอบหนึ่งชอบ เบฟ เออน่ารักจังเลย เลือกเข้าไม่ผิดจริงๆ เจ้าเต็นท์คาร์นิวัลข้างหน้านะ ก็เป็นร้านอาหารที่ ป่านป่านจะเรียกมันว่าร้านโง่ๆอ่ะก็ต้องขออภัยนะ คือมันมีชีสเบอร์เกอร์ พิซซ่า แล้วก็เบอร์เกอร์อีกชิ้นหนึ่งเป็นไก่มั้ง เฟรนช์ฟราย น้ำโค้กอะไรอย่างเงี้ย มีแค่นี้เลย ง่ายๆ แต่ต้องยอมเรื่องบรรยากาศจริงๆครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ร้านที่น่ารักที่สุด เท่าที่เคยมาไปมา ป่านจะเรียกที่นี่ว่าเมืองแล้วกัน อีเมืองเนี้ย มัน มันทำลายสมองป่านไปโดยสิ้นเชิงเหมือนกันนะ ในเรื่องความจินตนาการนะ ซึ่งปกติป่านก็มีความจินตนาการอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ แต่พอมาเนี่ยมันเหมือนเปิดมิติไกลมาก มันมีอะไรที่ อธิบายเป็นคำพูดยากนะ มันความจินตนาการอ่ะ มันคือความเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะไอเนี่ยมันคือความเป็นไปไม่ได้ในความเป็นไปไม่ได้อีกทีหนึ่งอ่ะ <laughs> มันเลยเหนือจินตนาการที่ป่านเข้าใจไปเยอะมาก อย่างเช่น พัดลมอันนี้ ถ้ากลับไปท้าพัดลมที่บ้าน ลิสซิ่งจะต้องว่าเราแน่ เดี๋ยวรอกลับไทยก่อนเจอกัน น่ารักไม่ไหว ต้องมาเล่นอีกรอบครับ ม้าหมุน
Super reliable, sound alike all day and night Audiomatic Express. It can moo like a cow. It can go moo, moobity moo. The trolley train can do it. Hey, how about you? Moo moobity moo! Can you sound like a circus or
Trolley train can. How about you? Can you go?
Say, how about a walrus?
เครื่องเล่นจิมมี่ฟอลเลน จิมมี่ฟอลเลนเขาเป็นพิธีกรรายการ The Tonight Show ซึ่งอารมณ์คล้ายๆกับพิธีกรรุ่นใหญ่ แบบอาวิทยวัฒน์อาต๋อยไตรภพอะไรแบบนี้ก็ดังมากนะครับ เราก็เลยงง เอ๊ะ เครื่องเล่นอ่ะ มันจะเป็นอะไร ก็สรุปคือเข้าไปนั่ง แล้วเราก็แข่งรถกับจิมมี่ แต่ว่ามันเป็นการแข่งรถที่แบบมีออกไปนอกโลก ขึ้นดวงจันทร์ลงกลับมาโลก แล้วก็ ไปนิวยอร์กแล้ว motion มันสวย คือใส่แว่นตา โฟร์ ดี เหมือนกัน แล้วก็มันก็หมุนไปหมุนมา แล้ว เออ มันทำสวยอะตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าชอบครับอันนี้ดีเลย รู้สึกที่ Universal นี่จะมีเครื่องเล่นประเภทนี้เยอะ
เออ ทรี ดีโฟร์
นั่ง
ดี
คน โฟร์ ดี นั่งแล้วก็ดูเหมือนดูหนัง
ทำหนังไง
เออ production ดีนะ เอาจริง ป่านคิดไปถึงตอนที่เขาถ่ายทำนะโห มันต้องจินตนาการมาก ๆ เลย แล้วก็มีมาปิดท้ายอันโปรดที่สุดของป่านนะครับสำหรับสาย โฟร์ ดี ก็คือ Minion คิดดูแล้วกันสนุกจนต้องมาเล่นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันสุดท้ายแล้ว เรามาที่นี่สองวัน สนุกมากขอบคุณนัตตี้นะ ใช่ น่ารัก
เขาทำสีเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็น
เสียใจ เล่นไปได้เพิ่งเริ่มเองครับ เครื่องพัง แต่เขาก็ให้บัตร Express มาก็คือบัตรอันเนี้ยนะ
แต่เล่นได้เครื่องเดียวนะ
อ่ะเล่นได้เครื่องเดียว ก็โอเค แต่ซึ่งเรามีแล้ว เดี๋ยวเราไปให้คนอื่นต่อ เสียใจ bye bye มินเนี่ยน
นี่ต้องถ่ายตรงนี้บ๊ายบายแล้วนะ
bye bye แล้วเราก็เอาบัตร Express ที่ได้มาสองใบให้กับพ่อลูกแถวๆนี้นะครับ <laughs> Pay it forward นะ นึกถึงเรื่องหนึ่งที่นัตตี้ไปจอดรถ drive thru แล้วก็พอจะจ่ายเงินเขาบอกว่ารถคันข้างหน้าจ่ายให้แล้ว <laughs> น่ารักดีนะวันหลังเราจะลองทำแบบนี้บ้าง แบบไปซื้อเสร็จจ่ายให้คนข้างหลังเลย สำหรับ Universal Florida ป่านว่าสองวันกำลังดีครับ หมดแล้วนะหมดสบายๆเลย ได้เล่นซ้ำด้วย แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบ <laughs> พรุ่งนี้เราจะไป
ดิสนีย์แลนด์ไม่ใช่ดิสนีย์เวิลด์พูดผิด
Disney World
ดิสนีย์เวิลด์
แล้วเจอกันครับ คลิปหน้า